สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องกายอัพทูมี Channel นะครับ กับช่วงตะลุยต่างแดนอีกแล้วจ้า ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินเคปลาวิกนะครับ ประเทศไอซ์แลนด์จ้า เดี๋ยวทริปนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวที่ไอซ์แลนด์กันนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาเริ่มต้นที่เมืองเรยาวิกกันนะครับ ซึ่งเมืองนี้ก็ถือว่าเป็นเมืองหลวงด้วยนะครับ แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายมากมายเลยนะครับ เราก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะครับ ว่าเราก็ไปกันเลยจ้า และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่อุทยานแห่งชาติทิงแครีนะครับ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ไอซ์แลนด์นะครับ ซึ่งตรงนี้เขามาทำอะไรกัน ตรงนี้เขามาดูอะไรกันนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะฮะ นี่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็น อันดับแรกเราต้องบอกก่อนนะ ว่าไอซ์แลนด์เนี่ยเป็นประเทศ จะว่าเป็นเกาะด้วยก็ได้นะครับ เป็นประเทศที่มีเป็นพื้นที่พื้นที่ราบเลยนะ เป็นพื้นที่โล่งแจ้ง เพราะฉะนั้นคือช่วงที่เรามาเนี่ยเป็นช่วงที่แบบว่าจะกำลังจะเข้าหน้าหนาวนะครับ เริ่มมีหิมะอะไรเงี้ยกำลังเป็นช่วงที่แบบว่าผลัดเปลี่ยนฤดูนะฮะ ลมก็จะแรงมากนะฮะ เขาจะไม่มีต้นไม้ใหญ่เลยนะครับ นี่เดี๋ยวจะให้ดู เห็นไหมฮะ เขาจะเป็นลักษณะของพื้นที่ราบอะ ราบโล่งเลยนะ แล้วก็จะมีเป็นลักษณะของแบบว่าทุ่งหญ้าทุ่งมอสอะไรเงี้ย อ่าลาวามอสอะไรพวกเนี้ย กระจายไปทุกทุกที่เลยนะฮะ ไม่ใช่แบบว่าเป็นจุดใดจุดหนึ่งมีทุกที่เลยลาวามอสเนี่ยของที่เนี่ยนะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะครับว่าตรงจุดนี้เข้ามาดูอะไรกันนะฮะ ที่ทิงแครีก็คือตรงจุดนี้เอาเอาเป็นว่าอาจ อธิบายให้ฟังกันละกัน เพราะว่าในตรงจุดนี้ก็คือจุดที่อ่าเป็นเปลือกโลกนะครับอ่ามีรอยแยกของเปลือกโลกอยู่ซึ่งตรงจุดที่เราอยู่เนี่ยก็คือมันเป็นลักษณะของแบบว่าเป็นเปลือกโลกที่แบบว่าแยกตัวนะฮะ แล้วตรงนี้ก็จะมีความลึกตกประมาณ หนึ่งร้อย ร้อยยี่สิบถึงร้อยสี่สิบเมตรฮะผมจำไม่ได้นะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นลักษณะของเอ่อเขามาชมกันว่าความลึกแล้วก็การแยกตัวของเปลือกโลกนะฮะเดี๋ยวไปดูกัน คนเยอะมากนะฮะ นี่นะครับตรงนี้ก็คือจุดที่เขามายืนชมกันนะครับก็คือรอยแยกของเปลือกโลกเห็นไหมฮะนู้นเลยแยกจากตรงด้านนู้นมา ลึกแล้วก็ทะลุไปถึงฝั่งนู้นเลยนู่นนู่นนู่น นู่นนะฮะ หนวนก็จะแยกไปทางด้านนู้นนู่นนู่นนู่นเลยแล้วก็ไปออกทะเลนู่นเลยนี่ด้านหลัง ลุงกินน้ำเห็นเต็มตัวเลยอ่ะไม่รู้ว่าในในภาพจะเห็นหรือเปล่า ลมแรงมาก ตอนนี้เรากำลังเดินผ่านรอยแยกของเปลือกโลกนะครับซึ่งนี่ด้านหลังเห็นไหม เห็นด้านหลังไหม ทางทางซ้ายอเมริกานะฮะเป็นแผ่นดินทวีปอเมริกาทางฝั่งขวาเป็นแผ่นดินทวีปยุโรปนะฮะ <laughs> ก็ต้องเดินอย่างนี้ไปนี่อันนี้นี่นี่ นี่ นี่นะฮะที่เห็นก็คือ เป็น ทวีปเนาะ พื้นทวีปเออนี่อย่างนี้ นี่รอยแยกของเปลือกโลกนะฮะ นี่ ตอนนี้ก็ฝนลงเม็ดนะฮะลงเป็นปล่อยๆนะฮะเนี่ยบรรยากาศตรงนี้คือถ้าเกิดมีเวลานะครับถ้าฝนมันไม่ลงก็สามารถเดินไปได้นะมันจะเป็นทางเดินเดินไปได้เรื่อยๆแต่ที่อลังการจริงๆก็คือตรงตรงนี้นะฮะจะเห็นผนังของแบบว่าเปลือกโลกนะครับ เป็นชั้นหิน นะครับ และจุดต่อไปนะครับที่เราจะพามาก็คือน้ำพุร้อนเกเซอร์หรือน้ำพุร้อนไกเซอร์เนี่ยแหละครับที่ไอซ์แลนด์นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะอยู่ในส่วนของแถวแถว เรยาวิกนะฮะเดินเออออกมาจากเรยาวิกนิดนึงนะครับก็จะมาเจอ ตรงนี้สถานที่ท่องเที่ยวในบริเวณนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นลักษณะของ วงแหวนทองคำนะครับมันจะเป็นเส้นที่สามารถวิ่งและจะมาเจอตามจุดสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆได้นะครับนี่ด้านนี้เลยเห็นนะฮะ แล้วน้ำพุร้อนตรงนี้นะครับเขาจะมีแบบว่าสักประมาณสิบ สิบถึงสิบเจ็ดนาทีเขาก็จะแบบว่าพุ่งขึ้นมาให้เห็นนะฮะซึ่งความสูงของน้ำพุร้อนเนี้ยก็จะถ้าเกิดเวลาเขาพุ่งขึ้นมานะครับก็จะอยู่ที่ประมาณแบบว่าเกือบยี่สิบเมตรนะฮะสูงมากแต่ feel นะในความรู้สึกเราอะ feel ก็จะประมาณน้ำพุร้อนสันกำแพง <laughs> ประมาณนั้นเลยนะฮะเนี่ยอยู่อย่างนี้เลยนะครับนี่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูด้านในกัน พอเราผ่านเข้ามาตรงนี้นะครับก็จะได้กลิ่นกำมะถันนะฮะลอยคละคลุ้งเลยทีเดียวเชียวมันก็เป็นปกตินะครับเวลาเรามาพวกน้ำพุร้อนเอ่อพวกเอ่อเขาเรียกบ่อน้ำแร่อะไรพวกนี้ พวกน้ำพุร้อนที่มาจากใต้ดินมันจะมีเป็นลักษณะของสารพวก กำมะถันอะไรพวกนี้ อยู่นะฮะเพราะฉะนั้นมันจะได้กลิ่น ได้กลิ่นเนี่ยตอนนี้คือ อ่าเราไม่ได้เดินมาในหมอกควันนะฮะอันนี้คือเป็น เขาเรียกอะไรหมอกของน้ำพุร้อนนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นแบบมีมีแบบน้ำผุดๆอ่ะ เป็นตาน้ำร้อนนะครับโผล่ขึ้นมาหลายๆจุดเลย นู้นคนแบบว่าขึ้นไปยืนบนยอดเขาตรงนู้นเลยเนี่ย เห็นไหมเอ่ย โอ้ เป็นบ่อน้ำผุดออกมาเนาะตาน้ำผุดขึ้นมา เรามาดูกันว่าเราจะได้เห็นน้ำ น้ำพุร้อนพุ่งขึ้นมาไหม <laughs> นะฮะอันนี้คือเป็นน้ำพุร้อนธรรมชาตินะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปก็คือเป็นต้นเขาเรียกต้นตำรับคำว่าไกเซอร์นะฮะที่เขาเอาไปใช้ทั่วโลกอ่ะพวกน้ำพุร้อนต่างๆที่บอกว่าใช้คำว่าไกเซอร์คือต้นตำรับมาจากที่นี่นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้เห็นไหม และจุดต่อมานะครับที่เราจะพามาเที่ยวก็คือ น้ำตกกูฟอสซึ่งเป็นน้ำตกที่เกิดจากลำธารนะครับแล้วไหลแล้วเกิดหน้าผาแล้วพอเขาเรียกสิ้นสุดของแผ่นดินนะมันก็เลยเกิดเป็นน้ำตกซึ่งสวยมากๆนะครับแล้วก็เป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดใน ของ ไอซ์แลนด์ด้วย นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะยิ่งใหญ่อลังการแค่ไหนนะครับ และตรงจุดนี้ก็คือถือว่าเป็นอีก อีกส่วนหนึ่งที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ในเส้นทางวงแหวนเขาเรียกวงแหวนทองคำเนาะ อืม โอเค พอเราขับรถมาเนี่ยมันจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ต่อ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 กันมานะครับเพราะว่าอันนี้ก็คือต่อมาจาก น้ำพุร้อนไกเซอร์นะครับก็คือจะมาเจอที่น้ำตกนี้นะครับ จุดต่อไปนะครับที่เราจะพามาก็คือเคลิตนะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวนะครับของที่นี่นะฮะก็คือเป็นปากปล่องภูเขาไฟที่ดับแล้วนะครับแต่ที่แปลกไปมากกว่านั้นก็คือปากปล่องภูเขาไฟอันนี้ จะมีน้ำอยู่ด้วยนะฮะแต่ก็คือโดยปกติแล้วปากปล่องภูเขาไฟเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของแบบว่าหุบ หุบเขาที่แบบ ลงไปข้างในลึกๆใช่ไหมครับแล้วก็ด้านในก็จะเป็นเขาเรียกแห้งๆเป็นหลุมลงไปแต่ที่นี่จะมีน้ำด้วยเพราะว่าข้างบนเนี่ยก็คือเป็นลักษณะว่า มีหิมะตกพอมีหิมะตกละลายตรงนี้ก็จะกลายเป็นบ่อน้ำนะฮะซึ่งตรงนี้ นี่ให้ดูนะฮะอยู่ตรงนี้เองนี่ ด้านหลังเรานี่นะฮะนี่ แล้วด้านล่างนะจะเป็นน้ำแบบว่ามันเป็นน้ำจาก พวกหิมะมันจะเป็นน้ำสีฟ้าขาวใสมาก นะฮะ และตรงนี้คือปากปล่องภูเขาไฟนะครับซึ่งในอดีตกาลคือระเบิดมาแล้ว <laughs> นะฮะ เป็นปากปล่องภูเขาไฟที่ดับแล้วอยู่นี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 ่เห็นไหมเอ่ย <laughs> และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์นะครับในเมืองเรยาวิกนะครับซึ่งเป็นโบสถ์ที่ไม่เหมือนที่ใดในโลกนะครับดูลักษณะของโบสถ์นะฮะนี่เขาเป็นรูปร่างที่แบบว่าเหมือนแท่งปริซึมนะครับซึ่งเกิดตรงแท่งนี้เราจะเห็นได้ที่บริเวณหาดทรายดำนะครับเป็นลักษณะของลาวาที่เขาเรียกอะไรแข็งตัวนะครับแล้วเป็นแท่งปริซึมตอนนี้เขาก็เลยเอาเอาลักษณะของรูปทรงของ ตัวปริซึมตัวนี้ มาเป็นแรงบันดาลใจในการสร้าง โบสถ์อันนี้นะครับซึ่งสังเกตไหมสวยสวยงามมากๆแล้วก็ลักษณะของโบสถ์จะแตกต่างจาก โบสถ์ทั่วๆไปนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกัน ลักษณะบ้านเมืองเขานะครับก็จะเป็นลักษณะแบบว่าบ้านเมืองแบบเรียบง่ายนะครับแต่บางจุดเขาก็จะมีสีสันแบบนี้นี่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 ลงสีสันนะฮะอย่างบ้านบ้านเรือนเขานะครับก็จะเรียบๆเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะ ไม่ได้มีศิลปะแบบบ้านหลอกอะไรพวกนี้นะฮะจะเป็นสไตล์ธรรมดาเพราะเขาจะแบบว่าไม่ไม่อยากไปเหมือนเหมือนกับทางยุโรปนะครับพวกอ่า อิตาลีสวิสฝรั่งเศสอะไรพวกนี้เขาก็จะมีสไตล์ของเขานะฮะโดยเฉพาะของที่นี่นะครับก็คือจะเป็นลักษณะบ้านบ้านแบบเรียบง่ายนะฮะ หลังเล็กๆน่ารักน่ารักนะ ฮะเนี่ย ที่เมืองเรยาวิกเนี่ยนะครับ เราก็พักอยู่ที่ห้อง สองหนึ่งแปด นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องกันนะครับ ว่าภายในห้องจะเป็นยังไงนะครับ และนี่นะครับ นี่คือภายในห้องพักเรานะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบว่าธีมสีน้ำตาลเนาะครีมน้ำตาล นะครับ นี่เอาเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนเลยก็แล้วกัน ภายในห้องก็จะเป็นเตียงสองเตียงเนาะสามฟุตครึ่งสองเตียง แล้วก็ headboard หรือหัวเตียงก็จะเป็นไม้สี แนว สีน้ำตาลเนาะ แล้วก็ข้างข้างบนนี้ก็จะมีภาพนะครับ ภาพนกอีกาแล้วก็นกเป็ด นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น โซฟาให้เรานั่งพักผ่อนนะครับ อ่านหนังสือได้นะฮะ ห้องเราไม่สามารถออกไปที่ระเบียงได้นะครับ ไม่มีระเบียง มีไหม ห้องเราไม่มีระเบียงนะครับ นี่ ก็จะสามารถมองออกไปด้านนอกได้นะฮะ เป็นห้องแอร์เป็นหน้าต่างกระจกนะครับ โอเค เรามาดูในส่วนของตรง ด้าน ด้านนี้นะฮะ เรามาดูในส่วนของโต๊ะทำงานนะครับ ก็จะมีกาต้มน้ำให้นะครับ แล้วก็เซตในส่วนของอาชากาแฟนะครับ ตรงนี้ เป็น complimentary เป็นอของให้นะครับ ที่โรงแรมสามารถทานได้ฟรีนะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็น โทรศัพท์นะฮะ แล้วก็มีโคมไฟนะครับ ด้านบนจะเป็น ทีวีนะครับ จอแบน นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกสำหรับแต่งตัวนะฮะ เพราะตรงโต๊ะทำงานนี้ก็ถือว่าเป็นโต๊ะเครื่องแป้งไปด้วยในตัวนะครับ ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือ ถังขยะนะครับ นี่นี่อันนี้คือถังขยะนะฮะ ดูสวยงาม โมเดิร์นเลยทีเดียวนะฮะ ถัดมามาดูตรงนี้กันละกัน ตรงนี้มีอะไรเป็นตู้ ซึ่งน่าจะเป็นลักษณะของ อ่าตู้ที่ มี เอกสารให้เรา อ่า เซ็นต่างๆเนาะ อ๋อ พวกสั่งนู่นนี่นั่นมาทานอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ นะฮะ แล้วก็อ่ะตรงนี้มีอะไรอ่ะ ขอดูตรงนี้หน่อย อ๋อ มีหวี ใช่ไหม นี่หวีครับ เป็นหวี นะฮะ นี่หวี นะฮะ พวกหวี อ่า cotton bud นะครับ แล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นเซตไอตัว อ่า ด้ายและเข็มนะครับ
โอเค อ่ะ เรามาดู ตู้ด้านล่างถัดมานะฮะมีอะไรไป มีตู้เย็นซึ่งตอนนี้เขาไม่เปิดนะครับเพราะว่าตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วเขาไม่ เขาไม่ได้เปิดให้ใช้ละ เนี่ยเขาล็อกล็อกประตูไว้นะครับเพราะว่าอากาศเย็นมากแล้วเขาไม่ นี่ที่นี่เขาไม่ค่อยนิยมใช้ตู้เย็นกันเท่าไหร่นะครับเพราะอากาศเย็น นะฮะเรามาดูตรงนี้ ตู้เสื้อผ้า นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น ทรัพย์สมบัติของเราเองนี่แหละฮะวางไว้ นะครับแล้วตรงนี้คืออชั้นวางกระเป๋านะฮะ ถัดขึ้นมาก็จะเป็นตู้เซฟนะครับ ด้านบนไม่มีอะไรนะฮะ ด้านข้างมีอะไรไหม ด้านข้างก็จะเป็นตู้ที่มี ไม้แขวนเสื้อให้นะครับมี ที่รีดผ้าแล้วก็เตารีดให้นะครับ โอเคเราจะไปกันอย่างเร็วๆเลยนะฮะ เรามาดูในห้องน้ำกันนะฮะโซนนี้เป็นห้องน้ำห้องน้ำค่อนข้างกว้างนะครับก็จะมีกระจกบานใหญ่โตมโหระทึกนะฮะ มีอ่างล้างหน้านะครับ มีผ้าให้นะครับมีไดร์เป่าผมให้นี่ไดร์เป่าผมอยู่นี่ นะครับ มีเซตอาบน้ำให้นะครับอยู่ตรงนี้นี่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 เซตอาบน้ำ นะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นเจลเอเป็นแชมพูเป็นเจลอาบน้ำเป็น conditioner อะไรอย่างเงี้ยครับอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็มีผ้าให้ตรงนี้เป็นโซนอาบน้ำเป็นอ่างอาบน้ำนะฮะอืม แล้วก็ อันนี้เป็นโซนขับถ่ายก็คือชักโครกนะครับและปุ่มกดก็โอ้โหใหญ่โตมโหระทึกมาก <laughs> อันนี้เลยกดตรงนี้นะฮะ โอเค นอกนั้นก็ไม่มีอะไรเนาะ โอเค และสำหรับห้องพักที่ เรยาวิกนี่นะครับก็อย่างที่พาชมไปนะครับก็คืออย่างที่ให้เห็นนะฮะในห้องก็จะมีอยู่เพียงเท่านี้นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวต้องขอเปลี่ยนเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับพักผ่อนก่อนกันละกันนะครับแล้วเจอกันจ้า